โอ้โห แต่งตัวแล้วสวยเลยจะไปไหนเนี่ย
นี้จะไปทำบุญแล้วก็ไปหาอะไรกิน
ที่ไหน
ที่ตลาดน้ำขวัญ-เรียมกับรายการพากันกิน ตอนนี้เราเดินทางมากันถึง ถนนเสรีไทยแล้วนะคะ ใกล้จะถึง
นี่ไงวัดเนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะต้องกลับรถข้างหน้าใช่ไหม
ถึงแล้วเนี่ย ไปหาที่ยูเทิร์น เนี่ยวัดอยู่เนี่ยขวามือเนี่ย วัดอะไร
วัดบำเพ็ญเหนือ กลับรถมาแล้ว ใกล้จะถึงวัดแล้วนะคะเรามาดูว่า คนจะเยอะไหม วันนี้วันหยุดนะคะ และเราก็ยังไม่ได้กินข้าวอีกเช่นเคย เราก็มาหาอะไรกินที่นี่
อ้าวรถเต็มไหนบอกคุณหน่อย
อ้าว เรามาดูกันว่าจะมีที่จอดรถไหม โอ้โห นั่นเลย เย้ในที่สุดก็ได้ที่จอดรถแล้วนะคะจอดรถเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีอะไรในวัดบ้าง แล้วเดี๋ยวไปหาที่ทำบุญกันก่อนนะคะ ไปค่ะ
อือหือ มีสองตัวเหรอ
เจอแล้ว
นี่ตัวหนึ่งอยู่โน่น ไหนลองจับดิจับได้ไหม จับหัวมัน ไม่กล้าจับ
ไม่กล้าจ้ะใครอยากถ่ายคลิปโทรเบอร์มาที่นี่ได้นะคะ ตัวใหญ่ มา
ไหนอะ
แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะแพะปะ
ให้อาหารมาล่ะ
ไปให้อาหารกัน
อ่ะ เท่าไหร่เนี่ย20
เอาสองถุงค่ะ เออ
ฟันมันดิ
นะให้ตัวนั้นด้วย ให้ตัวนี้ก่อน ให้คนอื่นกินบ้าง เนี่ย เฮ้ยตีกันแล้ว
อ้าวตีกันแล้วตีกันแล้ว
ไปตัวนู้นนั่งดีกว่า
เออ เกเรนี่หว่า
มาถึงแล้วนะคะ ตลาดน้ำขวัญ-เรียม หลังจากที่เราไปทำบุญกันมานะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันต่อนะคะ ได้เวลาแล้วเย่ ร้านโรตี
ตีอะไร
โรตียักษ์ไปกินดีกว่า
ฮะ 30เอาอะไรอันเดียวพอละ
เอาอันหนึ่งค่ะ
กินเลยเหรอ โอ้โหอันเบลเลอร์เลย เป็นไงบ้าง
กรอบกรอบ
กรอบเลยเหรอไม่นิ่มใช่ไหม
ไม่นี่กรอบอร่อย
อันเบลเลอร์เลย อันใหญ่เท่าแขนไหมเนี่ย
ใหญ่เท่าแขน
ไหนชูดิชูดิ โอ้โหเท่าแขนเลยป่ะ
มีนกฟลามิงโก้ด้วย
อ้าวนกฟลามิงโก้ใหญ่ด้วย
เขาบอกว่าเซลฟี่ได้
อ้าวไปดิงั้นน่ะ
มันจะจิกเราไหมอ่ะ
ไม่จิกหรอก จิกก็ตัวใครตัวมัน
วัดบางเพ็งใต้นะคะ
แล้วฝั่งนี้อ่ะ
เป็นวัดบำเพ็ญเหนือ
อ้าวมีสองวัดเหรอ
ใช่เขาก็จะมีสะพานเชื่อมนะคะ
เชื่อมสัมพันธ์เหรอ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดเหมือนกัน
อ๋อคือทำร่วมกันเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ฝั่งนู้นก็จะมีตลาดเหมือนกัน
ตลาดน้ำขวัญเรียมใช่ไหมครับอ่ะไปข้ามฝั่งมาเลย
ใช่ค่ะ
นี่สะพานสวยครับถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปกัน กินอะไร
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยไปอ่ะสั่งเลย เนี่ยเมนูอยู่เนี่ย
เอาเส้นเล็กต้มยำค่ะ ค่ะ
นี่ต้มยำนะครับ มาแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ต้มยำไหมฮะเนี่ย
ใช่ อันนี้เป็นต้มยำ ไม่รู้ว่า มันเป็นสุโขทัยแท้หรือเปล่าไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ใช่แหละสุโขทัยจะมีอันเนี้ยถั่วอะไรเนี่ยถั่วฝักยาว
ใช่แต่เขาใส่เป็นถั่วฝักยาวนะคะ
เขาต้องใส่อยู่แล้วสุโขทัย อ่ะกินเลย
อร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะใช้ได้ใช้ได้ มาแล้ว อ่ะกินเลย
น้ำเราอันนี้ ชามะนาวค่ะ
นี่อะไร ชามะนาวอันนี้
นี้โอวัลตินของตัวใหญ่
โปรตีนของตัวใหญ่อ่ะกินเลย อันนี้ร้านอะไรเนี่ย มีชื่อร้านไหมเนี่ย
โรงเรียนหนองหมาวอ
ใช่เหรอบ้า
นี่ไงป้าย
<laughs> นี่เขาจำลองเป็นโรงเรียนเปล่าดิสเพย์ป่ะเนี่ย เนี่ยเขาจำลองเป็นโรงเรียน อ่ะกินเลยชามะนาว
สดชื่น
สดชื่น อ่ะชิมบางโกดิ เป็นไงมั่ง ตัวใหญ่เลยเนี่ย มันมีไม้นี้มาให้ด้วยเนี่ย เขาใส่อะไรกระจูดกระจาดเรียกว่าอะไรไม่รู้ จิ้มนมครับ เป็นไงมั่ง
นมข้นหวาน
คนหวานร้านโกะหวานป่ะกินมาเปล่าดิ บางโกกินมาเปล่ามันจะเป็นไงรสชาติ
กรอบนุ่มเลย
อ๋อ นุ่มๆ อ๋อ โอเค แล้วแต่คนชอบใช่ไหม อ่ะ หมดแล้ว อือหือหมดเลย้
มาแล ว
ทำไร
เดี๋ยวเรามาชิมข้าวหลามที่เราซื้อมากัน
ข้าวหลามช็อตอะ
ใช่
เลยครับ กินเลยครับ อือหือ ตักเลยครับ
นี่มีเผือกด้วยนะคะ
อือหือ งับ ไงบ้าง
อร่อยหวานมัน
หวานมันอีกแล้ว หวานมันทุกอย่าง
<laughs>
กินอะไรก็หวานมัน อือหือ
ตรงนี้ก็เป็นริมคลองแสนแสบนะคะ มีที่ไว้ให้มาเดินถ่ายรูปเล่นกันนะคะ แล้วก็จะมีศาลขวัญเรียมตรงนี้นะคะ
อะไรเนี่ย
ขนมปัง
ขนมปัง
ชีสยืด
ยืด เนี่ยเหรอ
เราสั่งขนมปังชาโค
อ๋อ
ชีสสายรุ้ง ซอสอิตาเลียน
อิตาเลียน มาแล้ว
ขนมปัง ชีสยืด
ขนมปังอะไร ชีสยืด
ใช่อันนี้
ไหนลองกัดดิยืดไหม โอ้โห ทำไมยืดออกมาสองข้างอ่ะเนี่ย ทำไมคนอื่นเขากัดยืดอันเดียวอ่ะ อือหือ รสชาติเป็นไง
อร่อยอยู่
อร่อยอ่ะ โอเค สุดยอด
นี่เราลงมาอยู่ในเรือแล้วนะคะ รอคนเต็มนะคะ เดี๋ยวเราไปล่องเรือเที่ยวกัน เรือกำลังจะออกแล้ว
นี่เขาเก็บตัวอยู่เนี่ย นี่ ตายแล้ว ลมแรง ลมแรงนะ เย็นสบายเลย
พักผ่อนหย่อนใจ
สงบจิตสงบใจอ่ะ ใครเครียดๆมานั่งเรือเล่นนะ
ใช่ให้ลมตีเบาๆ
นี่ไม่เบานะเนี่ย นี่อันนี้ก็มีอะไรเนี่ยสวิงหรืออะไรเนี่ยดักปลา
กระชังปลา
อะไรนะ
กระชังปลา
กระชังอ่ะ
มันก็จะยกขึ้นมาแล้วมันก็จะมีปลาอยู่ในนั้น
นี่ นะ นี่ ก็เป็นชุมชนใช่ไหม ชุมชนมีนบุรี
ชุมชน ริมคลอง
ริมคลองแสนแสบ อ่ะ เลี้ยวกลับแล้ว
สิ้นสุด
ที่สุด
ทางเดินเรือ
ที่สุดสถานีอ่ะ
ใช่
อ่ะ
ก็สำหรับทริปวันนี้นะคะพากันกินในคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งกายนะคะเดี๋ยวเราสำหรับคนที่อยู่แถวนี้นะคะก็มาพักผ่อนกันที่นี่ได้นะคะช่วงโควิดยังไปไหนไกลไม่ได้ก็เที่ยวแถวบ้านไปก่อนนะคะ
ถ้าคนต่างจังหวัดอยากจะมา
คนต่างจังหวัดนะก็มาได้ค่ะหามาง่ายๆเลยเปิดมาเลย
<laughs>
Google มาง่ายๆนะคะอยากจะมาทำบุญ
Google Map
อยากจะมาใช่อยากจะมาทำบุญอยากจะมาหาอะไรกินก็มากันได้นะคะ
Google Map ใช่ไหม ที่นี่มีครบ
ใช่ค่ะมากันเยอะๆนะคะส่วนพากันกินคลิปหน้าจะพาไปกินกันที่ไหนก็ลองติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย ขอกินนั้นได้ไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไข่ปลาหมึกทอด
ยังไม่อิ่มอีกอ่ะ
นะอยากกินอ่ะ
อยากกินซื้อดิไหนอ่ะ
ไข่ปลาหมึกเท่าไหร่คะ ต้องมา100จ้า เอากล่องหนึ่งค่ะ